สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดาราหมอลำค่ะ มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ สิ่งที่ทุกคนตั้งตารอคอย อี พี สอง ของหมอลำคณะกรุงเทพบันเทิงศิลป์ค่ะ นำทีมโดยบอสตั้มนะคะ งานนี้มีแขกรับเชิญระดับ วี ไอ พี ด้วยค่ะ เป็นใครไปไม่ได้นะคะ นอกจากลูกสาวคนเก่งของพ่อพ่อแม่แม่ แฟนคลับหมอลำทั้งหลายนะคะ น้องยูกิเพ็ญผกาไหทองคำค่ะ ซึ่งงานนี้นะคะบอกเลยนะคะว่าแม่แม่เป็นปลื้มมากเลยค่ะ ยอดผู้เข้าชมสูงสุดเลยนะคะ บอกเลยนะคะว่างานนี้แฟนคลับแม่แม่มาให้กำลังใจอีหลายูกิเต็มหน้าเวทีเลยค่ะ มีป้ายโชว์ด้วยนะคะ ป้ายไฟโชว์เชียร์ลูกสาวคนเก่งนะคะ บอกเลยนะคะว่างานนี้สนุกสนานมากๆค่ะ เราไปรับชมพร้อมกับแอดเลยค่ะ
ตัวตัวจักบาทนะพี่น้องครับผมก่อนอื่นก่อนไก่แนะนำตัวสักก่อนเป็นไปเป็นมาจังใดน้อบอดต่ำ
ขอบคุณครับ ครับผมก่อนอื่นกราบสวัสดีครับผมแฟนๆทางบ้านนะครับผมร่วมไปถึงแฟนๆด้านหน้าเวทีพร้อมนะครับผมเมื่อนี้มีความตั้งอกตั้งใจสีมอบความสุขความสนุกสนานให้กับแฟนๆนะครับผมได้รับชมผ่านการ stream live กรุงเทพบันเทิงศิลป์เมื่อนี้เป็น อี พี ที่สองแล้วครับพี่น้องจากไหนตอนนี้กะผู้ใดผู้ใดในกดไลค์กดแชร์หรือว่าผู้ใดผู้ใดในคอมเมนต์นะครับผมเป็นสิ่งเดียวที่พวกเราทีมงานกรุงเทพบันเทิงศิลป์ใน อี พี ที่สองนี้นะครับผมคาดหวังและก็อยากได้มากที่สุดครับพี่น้องเพราะนั้นหมายถึงว่าแรงเชียร์แล้วก็แรงสนับสนุนให้กับพวกเราทีมงานกรุงเทพบันเทิงศิลป์ได้ทำการแสดงได้มีแห้งใจให้พี่น้องได้มีความสุขต่อไป นะครับสำหรับ อี พี นี้ครับตามที่แฟนๆขอมาเลยนะครับผมรับเชิญสุดพิเศษก็คือน้องยูกิเพ็ญผกาไหทองคำขอเสียงแฟนคลับน้องยูกิแน่
หลายโบสถ์ครับบอส
นะครับขอเสียงแฟนคลับน้องยูกิทางบ้านพร้อมนะครับอดใจรอสักครู่นะครับหลังจากที่เราพูดจบนี้โชว์ต่อไปเป็นน้องยูกิไหทองคำแน่นอน
ครับ ครับผม
นะครับผมอีกทั้งนะครับผมน้องหลันสุนิสาครับน้องโบจันทิพย์นะครับผมน้องท็อป นะครับผมน้องหานแล้วก็เทิงน้องท่ามนะครับผมแล้วก็น้องเม่นด้วย นะครับผมผมกับมอบความสุขมณีอาจารย์นดนตรีนะครับผม จากเรนเจอร์แบนด์นะครับผมแล้วก็ บี ที Live ขอขอบคุณด้วยนะครับผม ทีมงานเวทีเครื่องเสียง
ครับผม
นะครับจากสระบุรีด้วยนะครับพี่โน้ตขอบคุณมากๆเลย
ครับโน้ตซาวกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่ง
นะครับ แมนครับแล้วก็ทีมงานทุกๆคนทุกๆฝ่ายไม่ว่าจะเป็นเบื้องหน้าเบื้องหลังทุกคนมื่อนี้กราบขอบพระคุณหลายๆครับพี่น้องครับ
ครับผมหากผิดพลาดประการใดผิดพลาดที่จุดไหนในค่ำคืนนี้กราบขอโทษกราบขออภัยแฟนๆด้วยก็ถือว่าหัวตะข้านพี่น้องก็อย่าสิเอาไปเปรียบเทียบกับวงไงเพลินนะครับรุ่นบรมครูเพลินหรือรุ่นพี่นะครับผู้ที่เพลินเหตุก่อนหน้านี้แล้ว
แมนครับ แมนครับ
ทีมงานเฮ้าไม่ไงรุ่นครับหากผิดพลาดประการใดผิดพลาดที่จุดไหนกราบขอโทษกราบขออภัยแฟนๆเป็นอย่างยิ่งอันนี้ก็ถือว่า อี พี ที่สองแล้วความเป็นไปเป็นมาความตั้งใจจังไดครับบอสจังให้พี่น้องได้เบิงไหลของเฮาฟรีลังคนนี่เขาเจ้าขายกุ้มปิดจังสี่นะ
ใช่ คือความเป็นมาเป็นมาเป็นไปเนาะสำหรับกรุงเทพบันเทิงศิลป์นี้ต้องบอกว่าเป้าหมายสูงสุดของพวกเขาคือการทำการแสดงในรูปแบบของหมอลำนะครับผมว่าจะเป็นคอนเสิร์ตเป็นเต้ยเป็นยังก็แล้วแต่นะครับผมเพื่อมอบความสวยกับแฟนๆไปก่อนนะครับผมแล้วหลังจากนั้นไม่ว่าอะไรจะตามมาก็แล้วแต่เป็นสิ่งที่ดีหมดสำหรับพวกเรากรุงเทพบันเทิงศิลป์เพราะฉะนั้นสิ่งที่โฟกัสวันนี้คือโฟกัสความสุขให้กับแฟนๆได้รับชมก่อนว่าจะเป็นด้านหน้าเวทีหรือว่าว่าจะเป็นแฟนๆทางไลฟ์สดทั่วโลกเลยก็ว่าได้นะครับผมพร้อมทั้งสร้างการสร้างงานให้กับทุกคนที่อยู่ตรงนี้แล้วก็มอบโอกาสให้ทุกคนนะครับผมสำหรับเวทีกรุงเทพบันเทิงศิลป์นี่ผู้ใดมีใจรักนะครับผมผู้ใดอยากเป็นนักร้องผู้ใดอยากเขาเอ่ยมาจะเป็นศิลปินก็มีโอกาสแล้วก็มอบโอกาสให้ทุกคนตามที่แฟนๆได้เห็นอาจจะมีผู้เก่งแน่บ่เก่งแน่เพราะว่าตรงนี้จะเป็นตรงเวทีที่จะมอบโอกาสให้กับทุกคนผู้ใดอยากมีโอกาสผู้ใดอยากใฝ่ฝันก็แล้วแต่
ครับ ครับ ครับ
มองนี่สิมีโอกาสให้นะครับผมรวมไปถึงการมอบความสวยกับแฟนๆไปด้วย
ครับ
เนาะให้แฟนๆทางบ้านเนี่ยเข้าใจนะครับอาจจะมีแบบร้องดีบ้างไม่ร้องดีบ้างนั่นคือการมอบโอกาสให้กับศิลปินนะครับผมอันนี้คือจุดประสงค์แล้วก็เป้าหมายหลักๆของทีมงานกรุงเทพบันเทิงศิลป์ครับ
และที่ขาดไม่ได้ครับบอสอยากให้บอสขอบคุณสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการในค่ำคืนนี้แน่
ครับผมขอบคุณหลายๆนะครับผมขอบคุณ ยู บี Thailand นะครับผมพร้อมกับแบรนด์เจ้าชายนะครับถ้าไม่มี ยู บี Thailand หรือแบรนด์เจ้าชายวันนี้ก็ไม่สามารถจัดคอนเสิร์ตให้กับแฟนๆได้รับชมทั่วโลกได้ภายใต้เวทีกรุงเทพบันเทิงศิลป์แห่งนี้ครับขอบคุณมากๆครับ
ครับผมกราบขอบคุณเป็นอย่างยิ่งครับและที่ขาดไม่ได้นะครับขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่กำลังเบิงไลฟ์สดในขนาดนี้หรือแฟนๆแฟนคลับน้อง
ครับ
ยูกิของเฮาอ้าวเวลาที่ทุกท่านรอคอย
รอคอยไปพี่น้องเอาแฟนๆทางบ้านขันรอคอยกดเลขหนึ่งมาแน่ผู้ใดถาเบิ้งน้องยุกิขอเลขหนึ่งนะครับเอาแฟนๆด้านหน้าเวทีครับผู้ใดถาเบิ้งน้องยุกิแล้วขอเสียงดังๆแน่ ดังบ่พ่อครับขอดังกว่านี้ได้บ่
ขอบคุณเสียงปรบมือของพี่น้องของเฮาพร้อมที่มอบให้อะในช่วงเวลาต่อจากนี้ไปครับความสุขและความบันเทิงของเราขอมอบหน้าเวทีให้กับน้องยูกิไหทองคำครับ
ครับ
น้องรักพี่มากเกินไป เกินไป ดอกนา พี่ ถึงมอบกายใจ ใครพักดี นึกว่าอย่างไร ไม่เสียฟรีต้องมีดีตอบย้อน เพราะรักพี่มากเกินไป เกินไป ก็ใจ อ่อน สูญสิ้นความสาวนอนร้าวรอนเพราะพี่มีแฟนกายแค่นอนอกสะท้อนอ่อนใจ สิ้นสุดการที่เถิดคนลวงน้ำตารินร่วงก็ทน ได้ ถึงแค้นแสนแค้นจนแน่นใน ถึงรักแสนรักก็หักใจ หมดอะไรใย ดี ถึงรักพี่มากเพียงใด เจ็บใจ ตัดได้ พี่ ล้างสิ่งที่เสียกันเสียทีน้องอาจไม่จนคนหวังดีเจ็บเพียงนี้ ไม่ตาย สิ้นสุดการที่เถิดคนลวงน้ำตารินร่วงก็ทน ได้ ถึงแค้นแสนแค้นจนแน่นใน ถึงรักแสนรักก็หักใจ หมดอะไรใย ดี ถึงรักพี่มากเพียงใด เจ็บใจ ตัดได้ พี่ ล้างสิ่งที่เสียกันเสียทีน้องอาจไม่จนคนหวังดีเจ็บเพียงนี้ ไม่ตาย ยูกิเพ็ญผกาสวัสดีค่ะ ขอบคุณพี่พี่แดนเซอร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะกราบสวัสดีพี่น้องที่รับชมทางบ้านทางไลฟ์สดทุกท่านด้วยนะคะกราบสวัสดีแม่ๆหน้าเวทีทุกท่านด้วยนะคะวันนี้โอ้ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นแห้งหลายค่ะเหมือน เหมือนได้กลับมาบ้านอีกครั้งหนึ่งนะคะต้องขอกราบขอบพระคุณบอสตั้มนะคะหรือพี่ตั้มนะคะกรุงเทพบันเทิงศิลป์ของเราด้วยวันนี้ที่โอกาสกับหนูนะคะได้มาร่วมสร้างสรรค์ผลงานแล้วก็ได้มาร่วมมอบความสนุกกับพี่น้องสำหรับไลฟ์ในค่ำคืนนี้ถือว่า โอ้พี่ตั้มใจป้ำมากๆนะคะไลฟ์สดในพี่น้องได้เบิงฟรีเนาะพี่น้องเนาะผิดพลาดประการใดนะคะมือสิบนิ้วขอกราบขออภัยพี่น้องไว้หลายๆเด้อนะคะพี่น้องมื้อนี้อาจจะเป็นการไลฟ์นะคะให้พี่น้องได้รับชมทางบ้านฟรีๆเนาะพี่น้องเนาะปกติแล้วได้ซื้อบัตรเข้ากลุ่มด้วยนะคะแต่วันนี้บอสตั้มของเราใจดีไลฟ์สดให้พี่น้องได้รับชมทั่วประเทศไทยพร้อมกันบ่ได้เสียเงินเด้อพี่น้องเด้อย่านด่ามากันเด้อค่ะ <laughs> ย่านแต่พี่น้องด่ามาจะเนี่ยมือนี้ไลฟ์สดในเบิงฟรีนะคะขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณแม่ๆด้านหน้าเวทีด้วยโอ้ขอบคุณป้ายไฟ ขอบคุณบ้านฮักยูกิด้วยนะคะขอบคุณแม่แม่ แม่ ป๊าดมาฟังลูกสาวเลยพากันได้ทีหรอบ่เนี่ย โอ้เลี้ยวไปนะเวทีนี่คือหลายขวดแท้นอ <laughs> โอ้ย ว่ามาหาลูกสาวตีบาไดแท้บ่แมนแล้วมือเนี่ย อิหยังก็แม่ มันจังยิ้มง่ายอ๋อ สงสัยหลังเวทีที่ที่ยิ้มกันแบบ ฉ่ำๆนี่ก็คือทำเหมือนแม่ๆใช่ไหมคะนี่ อ๋อ ลองเพลงไอ้ถือเด้อไทยเฮาเด้อเดี๋ยวจิมีดราม่าได้อมื้อนี้พี่น้องเบิ่งหลายเด้เออ
สงสัยเพิ่นสิได้ที่แล้วอีหล่า
ค่ะ
จักหน่อยก็ลุกขึ้นมาฟ้อนมาย่อนมาเต้นน้ำกัน
ขอเสียง เอฟ ซี กรุงเทพบันเทิงศิลป์หน่อยค่ะ เอ
กราบขอบคุณทุกเสียงปรบมือของแฟนๆด้วย
อ ขอบคุณค่ะฝากด้วยนะคะน้องยูกิเพชรผกากรุงเทพบันเทิงศิลป์ค่ะ
อีหลีบอกอีหลา บ่แม่นไหทองคำเตะ
เอาวันนี้เป็นหนึ่งวันค่ะ
ขอหนึ่งวัน
บอกหยอกเด้อพี่น้องเด้ออย่าด่ามาเด้อ
พนเบ้าหยอกเจ้าเหรียญล่องใจเจ้าเบิงวสันวสีเย็นจังนามหรือสีหอนดังไฟ
อ๋อ
ความสุขและความบันเทิงของเรายังไม่หยุดอยู่แค่นี้นะครับผมบ่ว่าสิเป็นโชว์พิเศษของเฮาอีหยังกันนั่นเสื้อไผ่เวสกรอีลา
ค่ะ จ้า
นะครับให้พี่น้องทั้งยอดไลค์ได้กดไลค์กดแชร์ฝากแม่ๆขอคะแนนความสงสารนะพี่น้องแน่อีหล่ะ
ค่ะฝากพี่น้องนะคะกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานกรุงเทพบันเทิงศิลป์ด้วยนะคะรวมถึงน้องยุกิพร้อมนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกๆหัวใจรัวๆที่ส่งมาในตอนนี้ด้วยนะคะบ่ได้เอาโทรศัพท์ขึ้นมาอ่านเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวไปย้อนอ่านที่หลังกันแล้วกันค่ะ
ครับผมเมื่อฟังเพลงแล้วหันมาฟังล่ำสำเติมให้มันซึมอยู่เลยคือน้ำซอไส้มอบหน้าเวทีกับช่วงเตยกับยีลาน้อยเอาพี่น้องลุกขึ้นมาปอดมาย้อนน้ำกันครับ
จ้า เมดเล่เนี่ยเมเล่แม่ฮันนี่จากสามผลงานเพลงให้พี่น้องกันแล้วกันค่ะ โยย้อนฟอนใส่กันหน้าจอเวทีเด้อพี่น้องเด้อ ปรบมือบันไดกดหัวใจรัวๆมาแทนกันแล้วกันค่ะ นอนหลับไปก็ยังเพ้อ ละเมอหา เป็นบ้า ปวง ละย้อนว่ามันเป็นห่วงหากเขาหลายแท้ แท้คิดถึงอายจนว่าฝัน ละคือมีแนวบีบคั้น เริ่มมีรักแสนหนักใจ ฮอนเพราะปานมีไฟ มาแผ่เผา ให้เฮา กลุ่ม ฝันรักฝันลายเอาโยแม่โย เชิญเชิญ ฝันฝันฝันเห็นทุกคืน นอนสะอื้นทุกคืนวัน ตื่นขึ้นมายืนซึมเป็นสาเลือสาเลือมเลื่อมลางหน้าสีปานรักรักรักเขาจนหมด ต้องรันทดนอนจ้าบัน รักแต่เธอคนเดียวผูกมัดเกลียวสำพันถูกคืนวันเฝ้าแอบมอง ลำคืนนี้ฝันไปว่า พี่ไปนาเคียงคู่น้องไปไล่ควายด้วยกันจนตาวันแดงแดงน้องยังแกล้งเดินไว้ ลำคืนนั้นฝันประหลาด พี่ตัดขาดไม่เหลือเยื่อใย แต่มันก็เป็นจริงมีผู้หญิงคอยเอาใจเห็นคนใหม่ดีกว่าเรา อ้าวสาวปันใดสินอนหลับดีซ้อนแจกจังป่าเดือนมีสามันปันใดลายละฝันยันบ่เศร้าฝันว่าเจ้าเดี๋ยวหักเดี๋ยวสั่งมันไปยังสร้างฝันเอาหายหรือพี่ชายสร้างน้องไปมองสาวพุ่งมันหงฝันมาลองละเขาลายแท้ๆจริงบ่จังบ่เทียน้องนี่เสียงคนคอยคอยคู่ ขันบ่เอ็นดู คงตายแน่คงตายแน่ น้ำตาหล่นบนที่นอนค่ะ น้ำตาหล่นบนขอบเตียงพี่เอียงไปแล้วไม่รักเหมือนเดิมแบ่งใจให้น้องเพียงไม่กี่เธอไม่นานก็เริ่มออกลายให้เห็น หวังเพียงได้กำไรโอ้พอใจสอนเรนเห็นผู้หญิงทดลองน้ำตาหล่นบนที่นอนเปียกหมอนยิ่งซับยิ่งซึมเต็มห้องเมื่อเขานอกใจมันช้ำหรือไทยสุดหมองร้องไห้ในห้องเป็นอาจิน เปิดเทปฟังปลอบใจห้ามมันไหลยิ่งรินไฟทวินเขาจาง น้ำตาไหลพังเต็มถ้วยน้ำตาไหลพังเต็มถ้วยเพราะเขาก็สวยเขานั่นหันเมื่อเกิดมาจนบ่มีมาเสือละคือสันผู้ลีลักปปีมองมนทดผมชมความลากระสัวข้างให้จอยขอใจแล้วสร้างคนตัวเก่งบ่ถอยอย่าเจงใจบุญมุนมี เจอคนเด่นคนดีคงลืมถึงจะลืมให้สงสารสักหน่อยลวงฝากใจตามพี่ไปดังรอยฝากความหวังรักหรือช่างก็จะคอยพี่จ๋าอย่าปล่อยให้น้องนอนอกตรม ถึงต้องมานั่งทนเอาไว้ ถึงต้องมานั่งทนเอาไว้ รักให้นะก็บอกว่าบูชาแต่เจ้าใจมันแก่นไม้รักแต่อายขอรับความจริงยิงใจเดียวบังเลยคือน้องสองใจน นั่นละมันคือตัวพี่นะขอหลอกพี่หยุดไว้แค่ขาคนอกตรงแซ่เศร้าอดทนละมารวยเสือน้ำตาไหลในบ่อสู่มือเต็มห้องเลยที่นอนแก้มมานอนอกหักรักพี่ทนมาเป็นปี พอหลงเจ้า อีกน้ำพอน้ำเพลงกันแล้วกันค่ะ ขอแล้วบ่แตงโยแม่โย เสียแรงที่น้องนี่รอพอสิ้นวันขอเงียบหายไปเลยอุตส่าห์ไปซื้อที่นอนและผ้านมอ่อนหมอนข้างวังเชยแต่พี่เงียบหายไปเลยหายไปเลยหายหน้าหายตา อายคงมีแฟนพักเคียงไว้แน่พะเนียงแล้วจึงไม่มา น้องนางเอามือคำค้างหัวใจพลอยด่างโศกเศร้าโศกาบุญต่ำน้อยวาสนา บุญต่ำน้อยวาสนามันเจ็บอุรักให้หักเขาห่างเดียวอ้าวเลี้ยวเบิ่งหน้าของโตในแม่ แฟนจ้าแฟนทำไมไม่มาโอ้ มาพอแล้วเป็นยังบ่แต่ คอยซ้อแล้วก็ยังบ่มาคนหล่อคนลวงสั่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 งเด้ผู้ชายทุกรายเจ้าชู้สีก่อ มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่อยากสับใจให้มันเป็นชิ้นชิ้นคนต้มเก่งหลาย ต้มลดอายคันบ่สงสารต้มให้มันพอพอจังสิสมใจเจ้า คันบ่เอาสร้างมาขอมามันก็แหกตั้งอาทามันอายดินและฟ้าขอแล้วไม่เฉยผู้ถูกเย้ยมันได้เอาเหลือจังมันเสียแห้งรอ ในสู่ขอ ก็ยังหาย ขอบคุณค่ะ
สุดตัวจักบาทแน่ขอบคุณทุกเสียงปรบมือของแฟนๆที่มอบให้ อีหลานะครับน้องยูกิไหทองคำของเฮากันนั่นเองอีหลาเคยอยู่วงหมอลำมาก่อนแมนบอพี่น้องถามข่าวพี่น้องสงสัยตะกี้อยู่ใส่มาก่อนครับ
ค่ะ แมนจ้า หมอลำเสียงวีหกจ้า
หมอลำเสียงวิหก
อยู่น้ำบอตำเนี่ยแหละค่ะ
อยู่น้ำกันเต
ค่ะ
ก็เลยเดี๋ยวมาเห็นไหลน้ำกัน
ขอบคุณค่ะ แมนค่ะ วันนี้ก็ตื่นเต้นดีใจคือจังได้กลับมาสู่อ้อมกอดสู่คือจังบ้านเก่าของเจ้าของกันสินะคะ
เคยเดินสายอยู่กับวงหมอลำมาก่อน
จ้า
ครับผมตอนนี้แฟนเพลงแฟนคลับของเฮาเบิงนี่ในขณะนี้ สองพันสี่ร้อย กว่าแล้ว
โอ้ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆจ้า
กราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับขอเพลงครูกับบอดตำเนวสันน้องยู
อ่าค่ะ
ถ้าจะวางถ้าจะเข้ากันเรากันครับให้พี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้กับบอสตั้มบันเทิงศิลป์ของเฮา
ค่ะ
ครับ
ปัดเหงื่อสัตว์เลยตื่นเต้นบ่ได้ลองเพลงน้ำปีตำโดนแล้ว
เป็นยังไงพี่น้องผู้งามบ่นี่เอาขอที่ชู่หน่อยครับแม่แม่ครับ
ขอบคุณค่ะปัดไฟหมอลำกรุงเทพบันเทิงศิลป์แห้งปะนีบ่จ้าบอ
แมนครับ อันไฟเวทีเครื่องเสียงนี่ไฟไฟนี่เพิ่นบอกว่าเพิ่นบ้าไฟว่าซั่น
อ๋อ
เพิ่นเลยว่าอันอยู่บ้านมีเท่าใดกสิคนมาให้เบิดนี่ล่ะจากเวทีหน่อยหรือไง
เออ โอ้
นะครับผมจากโนตซาว
โนอ๋ออาจารย์โนซาวเอ่อพี่น้องได้ไรคะเมนมาบอกเนี่ยค่ะว่าตอนนี้หมอลำนาแหล่บ่
ครับผม
เป็นแต่ให้อาจารย์โนซาวมาเฮ็ดไฟให้กรุงเทพบันเทิงศิลป์อีกบ่เสน่ห์พี่น้อง
พี่น้องคันคันไฟไหลไปนี่ยังแหล่นี่ต่อไปนี่เฮาสิแหล่อีหลีเลยเพราะว่าไฟสิเผาเฮาเดี๋ยวนี้
ค่ะ
ความสุขและความบันเทิงของเฮาขับบอดน้องยุกิยังคงบ่เบิดอยู่เพียงแค่นี้ให้อีหลาน้อยก็บอดนี่ไปพักสะก่อนสิไม่ช่วงสุดโชว์พิเศษ
ค่ะ จ้ะ ค่ะ
อีหยังนั่นอุบใบก่อน
ค่ะให้พี่น้องทาเบิง
ถ่าจังวังถ่าจะเข้าอย่าลืมเด้อกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจ
จ้ะ
อี พี ที่สามที่เกิดขึ้นบ่ได้ขันบ่ได้แรงเชียร์แรงใจแรงผลักดันจากผู้สนับสนุนพร้อมด้วยแฟนเพลงแฟนคลับบอสิเป็นด้านหน้าเวทีและกะทั้งหลายของเฮาพี่น้องบ่ได้เบิ่งอยู่ที่ไทยเท่านั้นเด้แล้วก็กราบสวัสดีพี่น้องทางต่างประเทศอยู่แดนไกลพร้อม
ครับผม
ค่ะ
ครับผมเอาให้สองบอสนี่ไปพักสักก่อน
บ๊ายบาย
นะครับพาพี่น้องมาฟอดมาหย่อนร่วมเตยน้ำกัน จังเข้าสู่ในช่วงสำคัญช่วงพิเศษของเฮา
นี่เป็นตัวอย่างบางส่วนของมินิคอนเสิร์ตของกรุงเทพบันเทิงศิลป์ค่ะ หากทุกท่านต้องการรับชมคลิปเต็มๆนะคะไลฟ์สดเต็มๆนะคะ สามารถเข้าไปดูได้ที่เพจของบอสตั้มกรุงเทพบันเทิงศิลป์ค่ะ รับรองว่านั่งฟินอมยิ้มกันเป็นแถวเลยนะคะ งานนี้สนุกสนานมากค่ะ แถมฟินจิกหมอนระหว่าง เต้าน้องกับเต้าพี่นะคะ ร้องเพลงคู่กันนะคะ รับรองฟินจิกหมอนแน่นอนค่ะ น่ารักมากๆค่ะ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณไลฟ์สดจาก บี ที ไลฟ์ และขอบคุณคอนเสิร์ตครั้งนี้จากกรุงเทพบันเทิงศิลป์ของบอสตั้มด้วยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ